สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จุลี่พาออกมาหาเลาะเล่นจักหน่อยเด้อค่ะ อากาศเห็นอากาศดีๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาลูกชาย ลูกชายวิทยุมาเอิ้นแล้วบัดนี้ พ่อกับลูกไป adventure ค่ะ จุลี่ยืนเฝ้ารถค่ะพี่น้อง <laughs> มา เดี๋ยวมาเบิ่งบริเวณรอบๆกันเนาะค่ะเนาะ นี่พี่น้อง จุลี่พามาเล่น ใกล้ๆริมแม่น้ำนี่บ่แม่นอยู่บ้านเด้อค่ะเด้อเลยบ้านมาอีกจักหน้อยนึง พากันออกมาเล่นซื่อๆดอกค่ะ เห็นอากาศมันดีๆ แต่ว่าพ่อกับลูก พ่อกับลูกลงไปข้างล่างแล้วค่ะ จุลี่บ่ได้ลงไปนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้ว จุลี่อยู่ฝั่งทางนี้ เลาะเล่นทางนี้ค่ะ สิปีนขึ้นไปหันดีบ่ฮื้อพี่น้อง <laughs> ฟ้าเป็นสีทึบๆค่ะ สิมีเห็ดมีหยังบ่ฮื้อ เป็นสีสัน เป็นสีสันๆอยู่เด้อนี่ เบิ่งดู ไปส่องเบิ่งจักหน่อยอยู่ มีหยังบ่ มีเห็ดดอกโตๆให้เฮาเบิ่งบ่พี่น้องเบิ่งดู ฮะ เบิ่งดู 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 อันบ่ คันมันบ่มีแดดแบบนี้ ย้านบ่คือดอกค่ะ มันต้องมีแดดแน่จักหน่อย เห็ดมันยังค่อยสิขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ว่าบ่ เอา เว้าบ่ได้ตัวนี่ นี่มันเห็ดอะไร เห็ดหยังเนาะนี่เนาะพี่น้องนี่ นั่น บ่แน่ใจค่ะบ่แน่ใจ เดี๋ยวต้องถ่ายรูปไปเบิ่งในหนังสือค่ะ นี่ เนาะพี่น้องเนาะ พุ่นก็อีกกลุ่มหนึ่ง ห้วย เว้าบ่ได้ด้วยนี่แหม นี่ก็อีกกลุ่มหนึ่ง อันนี้สงสัยสิเป็นเห็ดขอนซะคือใด จุลี่คิดว่าเป็นเห็ดขอนค่ะนี่ เห็ดขอนแน่ๆเลย เนี่ยน่าจะเป็นเห็ดขอนนะคะ ดูลักษณะแล้วเนี่ย เลยเข้าไปนั่นก็แม่นค่ะ นี่ เอ้า พ่อเห็ดดอกใหญ่ละบัดนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งอันนี้ก่อนค่ะ นี่ นี่คิดว่าเป็นเห็ดขอนอยู่ดอกค่ะพี่น้องนี่ จุลี่ว่าน่าจะเป็นเห็ดขอน ไปเบิ่งเห็ดดอกใหญ่นั่นพี่น้อง เอาเอื้อสร้างมีเห็ดแท้ จุลี่คิดว่าสิบ่มีเห็ด มีอีหลีค่ะ พูน่ะ ป้าที่โท น่าจะเป็นเห็ดผึ้งนะเนี่ย จุลี่ว่าเห็ดผึ้งอยู่ดอกค่ะนี่ แต่ว่ามันเฒ่าแล้วเด้อค่ะ ไหน โอ้ย มือกับบ่ได้ใส่ถุงมือค่ะบ่ได้เตรียมถุงมือมาบ่ได้ นั่นเห็ดเผิ่งอยู่ค่ะเห็ดเผิ่งอยู่ เห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งเฒ่าค่ะเห็ดเผิ่งเฒ่า เอาเอื้อ เอาละเด้อพ่อ มองเห็ดเผิ่งแล้วบัดนี้จุลี่อะพี่น้อง เบิ่งอันเป็นสีหกหก เป็นสีบ่มีอันแดดคิดว่าสิ นึกว่าสิบ่มีเห็ด ผัดมีอีหลีค่ะพี่น้อง งึดอยู่ค่ะ แต่ว่าเห็นดอกเดียวนึงดอกค่ะ แล้วก็เห็นเห็ดขอนนั่นล่ะพี่น้อง เห็นเห็ดผึ่งใหญ่ดอกนึงแล้วก็เห็ดขอนเอ้าเห็ดอิหยังอีกอะล่ะดอกนึงนี่เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ อยู่นำกันนี่เกือบแม่นเหยียบค่ะ เกือบแม่นเหยียบเกือบแม่นเหยียบ นี่ อ๋ออันนี้ อันนี้บ่แม่นเห็ดผึ้งดอกค่ะเห็ดอิหยังบุ นั่น อืม นี่เด้อค่ะพี่น้องป่าก็ได้ มีอีกอยู่บ่ฮึ ไหนลองดูสิ อันนี้ล่ะ อันนี้มันคือเห็ดอะไร อันนี้น่าจะเป็นเห็ดเห็ดเข่า เห็ดก้นครกหรือเพิ่นเอิ้นรัสโซล่าค่ะ นี่แม่นอยู่ค่ะรัสโซล่าเห็ดดิน เห็ดก้นครก หรือว่าเห็ดเข่า เห็ดเข่าเห็ดดินเนาะพี่น้องนี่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  รัสโซล่า โอ้สองดอกอยู่นำกันค่ะ นี่ นั่น เนาะพี่น้องเนาะเอาปล่อยเขาไว้นี่ล่ะค่ะ ให้เขาเป็นหมู่กัน มี มีเห็ดอย่างอื่นอีกอยู่บ่ฮึพี่น้องเบิ่งดู อืม ป่าเป็นสีทึบๆค่ะ ป่าก็ได้ เนาะพี่น้องเนาะ อืม นั่นล่ะค่ะ อย่าปีนไร เดี๋ยวมันสิไปจ๊ะเอ๋กับหมีแฮ่งอยู่ผู้เดียว พ่อกับลูกแฮ่งบ่อยู่ไกล <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วบัดนี้หาทางลงดีกว่า มึงนึกหันพาปีนขึ้นมา เนาะพี่น้องไปลงลงบัดนี้ลงพุ่นเด้อค่ะถนนน่ะ นั่นถนนเด้อค่ะ <laughs> ปีนลงมาได้แล้วค่ะ นี่หม่องนึงหั่นจูลี่พาขึ้นไปหม่องหั่นเด้อค่ะพี่น้องนะ บ่บ่สูงดอกค่ะ แต่ว่าแห่งอันป่าเป็นสีหกๆแหน่จักหน่อยนึงอยู่ เห็ดกะพอพอมีอยู่ค่ะเห็ดก็ได้ จังที่ให้เบิ่งนั่นล่ะ เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาช้าโพดค่ะ เห็ดเผิ่งเฮาก็ได้เห็ดเผิ่งดอกใหญ่เฮาก็ได้ ก็บ่รู้ว่ามันสิมีเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้มา บ่ได้มาเล่นบ่ได้มาหาเบิ่งบ่ได้มาเลาะ จูลี่กะ มื้อนี้พากันออกมาเล่นซื่อๆเห็นอากาศดีๆค่ะ ก็เลยพากันออกมาเล่น เอาพี่น้อง จูลี่เลี้ยวขึ้นไปข้างบนน่ะเป็นคือยังเห็นเห็ด เป็นคือยังเห็นเห็ดนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันเนาะ พี่น้องเนาะ โอ้เป็นสีสั้นๆเติบอยู่เด้นี่ สิคือบ่เนาะบัดนี้ นี่ถนนค่ะ รถพระเอกก็จอดไว้พุ่น พ่อกับลูกก็ข้ามไปฟังทั้งพุ่นค่ะเอ้าหมุนกล้องไว้โพดบ่พ่อกับลูกก็ข้ามไปฟังทั้งพุ่นละค่ะ ปล่อยจูลี่ถิ่มจูลี่ไว้ผู้เดียวฟังทั้งนี้ เนาะพี่น้องเนาะ นี่เดี๋ยวเรามาปีน ปีนขึ้นไปเบิ่งเลี้ยวขึ้นมาเป็นก็ยังเห็นเห็ดนี่ล่ะ เอาเอาเอา เอามื่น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  พุ่น สิแม่นบ่น้อน่ะเนาะ เดี๋ยวไปแต่ไกลๆ เดี๋ยวไปพิสูจน์กันค่ะ โอ้ย โอ้ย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 อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาปีนแป๊บนึงเด้อค่ะเห็ดอีหลีค่ะเห็ดอีหลี มีเห็ดปะการังนำ เอาปีนขึ้นมาได้แล้ว <laughs> สิปีนลงได้บ่น้อบัดนี้พี่น้องอันนี้อันนี้ อันนี้เห็ดปะการังเด้อค่ะ อันเห็ดปะการังชนิดนี้จุลี่บ่แน่ใจว่ามันกินได้หรือกินบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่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  รู้สึกว่าสิคนละอย่างกับ อยู่บ้านจุลี่ค่ะ ที่แน่ๆอันนั้นเห็ดแท้ๆล่ะค่ะ อันนี้ก็เห็ดเด้อเบิ่งทรงนี่แห่งเฒ่าแล้วนี่ค่ะ เห็นบ่บุเนาะ แต่ว่านั่นเห็ดแท้ล่ะเดี๋ยวไปไปพิสูจน์กันว่าเห็ดอิหยังค่ะพี่น้องคล้ายๆเห็ดเผิ่งใหญ่อยู่ค่ะ นี่นี่นี่คือเห็ดเผิ่งอยู่ค่ะคือเห็ดเผิ่งใหญ่อยู่ มาเบิ่งกันมาเบิ่งกัน คือเห็ดอะไร เนี่ยอุ้ย ว้าว เห็ดเผิ่งใหญ่อีหลีค่ะนี่นี่ เห็ดเผิ่งหอมเห็ดเผิ่งใหญ่เอาดงมันตัวนี้พี่น้อง ดงมันตัวนี้ เอางวดลุ้นจะมาหามึงนี่ดอกสนะเห็ดเผิ่งใหญ่อะค่ะ นี่นี่ เห็ดเผิ่งหวาน เห็ดเผิ่งหวานเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าจุลีมาซาโพดน่ะเขาเฒ่าแล้วค่ะ นี่ขาเขาเป็นแมงแล้ว เอาเหลียวขึ้นมาตาดีถือ ถือว่าตาดีอยู่เด้นี่ ถือว่าจุลีตาดีอยู่ค่ะเหลียวขึ้นมาเห็น ตั้งเจ้าก้ออยู่ เอาดอกนี่ไป เอาดอกนี่ไปว่านอยู่บ้านดีบ่ฮึพี่น้องนี่ นี่ เอาไปว่านบ้านก็น่าถ้าเจียได้กิน มีอีกอยู่บ่ฮึ เป็นสีสั้นๆอยู่เด้นี่ ปีนขึ้นมาได้แล้วสิหาหม่องลงได้บ่บัดนี้ มีอีกอยู่บ่ฮึ เบิ่งอีกเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ มีอีกอยู่บ่ บ่ทันได้เห็นดอกค่ะ อืม เอ้า ซ้ำนี่ล่ะสนะเนาะพี่น้องเนาะ สันเติบอยู่เด้นี่พี่น้อง เป็นสีสั้นๆ นี่ก็เห็ดจูลี่จะเอาไปน้ำจะเอาไปไปว่านไว้บ้านถ้าเที่ยได้กิน โอ้ยลงได้บ่เนาะบัดนี้ โอ้ยมื่นมื่น เอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวมันสิมื่นเดี๋ยวให้จูลี่ลงไปก่อนเด้อค่ะ ลงมาได้แล้ว <laughs> ลงมาได้แล้วค่ะพี่น้องพูดอะ ลงมาจากหม่องพุ่นละค่ะ อยู่ในป่า ในป่าหมองหันละค่ะ ลงมาจากหมองหันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปซะนะ รออีกเบิ่งกันนะ คืออยู่บ่ ไปไปมามากันหาอีหลีอีหลอนี่ก็สิพอได้กินอยู่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮ็ดก็ได้ แต่ว่าจูลี่ก็มาซ่ามาซ่าไปเด้อค่ะพี่น้องรู้สึกว่าเขาสิเฒ่าแล้ว รู้สึกว่าสิเฒ่าแล้วจูลี่ก็เอาดอกไปนำค่ะถ้าเที่ย มันเอาไปว่านไว้บ้านถ้าเที่ยได้กินค่ะพี่น้องบ่แม่นหยังดอก สิได้บ่ต้องไปหาไกลเนาะพี่น้องกินอยู่นำบ้านหากินอยู่นำบ้านเอา <laughs> สั่นละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะจูลี่บ่มีหยังดอกค่ะ เห็นว่าอากาศดีๆพาพี่น้องออกมาเล่นมาเที่ยวซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะสั่นกะคลิปนี้ก็เสียไว้เท่านี้เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์นะคะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะพี่น้องซ้ำนี้ละค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย